คุณเชื่อไหมว่าหนังสือเล่มนี้หนักถึง เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ต้องใช้คนยกถึงสองคน และตำนานเล่าว่าเนื้อหาทั้งหมดในเล่มนี้ถูกเขียนขึ้นภายในคืนเดียว โดยนักบวชที่ขายวิญญาณให้กับปีศาจ ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สิบสาม ณ อารามในสาธารณรัฐเช็ก นักบวชคนหนึ่งทำผิดกฎร้ายแรงและกำลังจะถูกลงโทษด้วยการก่ออิฐปิดตายทั้งเป็น ด้วยความกลัวเขาจึงยื่นข้อเสนอขอแลกชีวิต โดยสัญญาว่าจะเขียนหนังสือที่รวบรวมความรู้ทั้งหมดของโลกให้เสร็จภายในคืนนี้คืนเดียวเพื่อเป็นเกียรติแก่อาราม พอตกดึกเขารู้ตัวว่าไม่มีทางทำทัน เขาจึงไม่ได้สวดอ้อนวอนต่อพระเจ้า แต่หันไปสวดอ้อนวอนต่อลูซิเฟอร์แทน ปีศาจตกลงช่วยเขาโดยแลกกับวิญญาณของเขาเป็นสิ่งตอบแทน และเมื่อรุ่งเช้ามาถึงหนังสือยักษ์เล่มนี้ก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมกับภาพวาดของปีศาจขนาดใหญ่ที่ถูกวาดไว้ในหน้า สองร้อยเก้าสิบ ราวกับเป็นลายเซ็นของผู้แต่งตัวจริง นักวิเคราะห์ลายมือในยุคปัจจุบันได้ตรวจสอบหนังสือเล่มนี้และพบเรื่องที่น่าขนลุก ลายมือทั้งเล่มเป็นของคนคนเดียวกันตั้งแต่หน้าแรกยันหน้าสุดท้ายไม่มีร่องรอยความเหนื่อยล้าหรือลายมือเปลี่ยนเลย ซึ่งถ้ามนุษย์ปกติเขียนต้องใช้เวลาถึง ยี่สิบ ปีแบบไม่กินไม่นอนถึงจะเขียนจบ แล้วเขาเขียนจบในคืนเดียวได้ยังไง ปัจจุบันคัมภีร์ปีศาจถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีที่สวีเดน แต่มีสิ่งหนึ่งที่หายไปคือสิบหน้าสุดท้ายของหนังสือถูกฉีกออกไป มีคนบอกว่าหน้าที่หายไปนั้นคือวิธีอัญเชิญปีศาจให้ออกมาบนโลก คุณหลักกล้าเปิดอ่านมันไหม?